สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกร สถานการณ์รักนะคะ เราจะแบ่งพลังงานตอนแรกเป็นพลังงานคุณ พลังงานที่สองเป็นพลังงานเขานะคะ ในสถานการณ์ความรักที่คุณมาพบเจอคลิปนี้ไม่จำกัดระยะเวลา แต่หมอแจนอัดคลิปนี้ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้วันที่สิบนะ ถ้าไม่ทราบวันที่เกิดใช้เดือนมกราคมเป็นหลักนะคะเพื่อนๆกราบขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ และและเราจะใช้ไพ่ข้อความรักเป็นการบอกว่า เขาอยากฝากอะไรบอกถึงคุณ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวมังกรช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ขอดูไพ่ห้าใบ Four of Swords นะคะ Page of Pentacles Two of Swords The World พลังงานตัวคุณนะคะ ตอนนี้นะ มันเหมือนมีความลังเลใจ คล้ายๆเหมือนว่าตอนนี้ เกิดความเหงา นะคะ ไม่ได้คุยกับคนที่คุณอะนะเคย เดินทางไปมาหาสู่ หรือเคยคุยกันทางโซเชียลออนไลน์นะความสัมพันธ์นี้หยุดนิ่งนะคะแต่คุณก็แอบรอคอยอยู่ลึกๆนะคะในพลังงานของคุณนะว่า โอเค ตอนนี้ฉันและเธอไม่ได้คุยกันเลย นะคะฉันไม่รู้เลยว่าเออเธอเป็นอย่างไรคิดถึงฉันบ้างไหมหรือว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจะจบไปแล้วจริงๆเธออยากจะเดินทางมาหาฉันไหมนะคะถ้าบางคนก็คือคุณเป็นคนที่เดินทางไปตรงนั้นในสถานที่นั้นอาจจะเกี่ยวข้องอย่างไรก็แล้วแต่นะคะต้องดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเช่นคุณเดินทางไปในสถานที่นั้นนะคะเช่นกิจกรรมหรืองาน นะคะหรือสิ่งที่ทำให้คุณและเขาอะ บังเอิญได้พบเจอนะคะคุณก็เลยเหมือนว่ารอคอยตรงเนี้ยนะคะคิดถึงว่า มันจะมีโอกาสไหมที่เราอ่ะจะได้กลับมาเจอกันอันนี้คือพลังงานของคุณนะคะตอนนี้ เงียบยังไม่ได้ทำอะไรแต่ถามว่าอยากจะคุยกับคนนี้ไหมก็อยากจะคุยอยากจะเจอหน้าอยากจะเดินทางนะคะ ทีนี้บางคนนะนะคะในความนิ่งเงียบเนี่ยมันเกิดความรู้สึกนะคะตัวคุณนะอันนี้คือพลังงานของคุณก็คือคุณรู้สึกเหมือนเงียบเหงา นะคะเหมือนชีวิตน่ะ มันไม่มีแรงบันดาลใจมองไม่เห็น มองไม่เห็นโอกาสก็ได้มองไม่เห็นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะมันอาจจะเหมือนว่า ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเบื่อหน่ายเหมือนเซ็งเหมือนเหงานะที่ไม่ได้พูดคุยกับคนคนนี้ไม่ได้มีการเดินทางหรือไม่ได้ ทำอะไรตามที่สิ่งที่คุณต้องการ นะพลังงานนี้กำลังเกิดขึ้นทีนี้ถ้าถามว่าตัวคุณน่ะอยากจะโทรไปหาเขาไหมคุณต้องพิจารณาดูในสถานการณ์ไพ่มันบ่งบอกถึงการที่อยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารเพื่อให้พลังงานของเราอ่ะไม่ต้องแบกนะคะเหมือนว่าทำไมอ่ะเราอยากจะแสดงออกความรู้สึกเราอยากจะคุยกับเขาทำไมเราต้องคิดมากที่เราจะต้องอยากโทรไปหาเขาถูกไหมคะถ้าเราอยากโทรเราก็แค่โทรถ้าเราคิดว่า มันมีเรื่องราวหรือสตอรี่อะไรมากมายที่ทำให้เรารู้สึกว่าอีโก้ของเรา หรือว่าเราไม่ควรคุยกับเขาเราไม่ควรโทรหาเขาอันนั้นก็คือเราต้องตัดสินใจเองแต่ถ้าเกิดคิดว่าคนนี้ยังเป็นความสุขหรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นมิตรภาพแค่ไกลกันไปห่างกันไปและเราก็รู้สึกว่าเรารอคอยคนนี้นานและทำไมเขาถึงไม่โทรมาหรือไม่มาหาเราหรือเราอยากจะไปหานะคุณก็ตัดสินใจเพราะว่าการไม่พูดอะไรบางอย่างนะคะ การไม่ติดต่อสื่อสารหรือการไม่พูดคุยหรือเงียบหรือไม่แสดงออกความรู้สึกอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจเองถ้าเป็นสิ่งนั้นเราสามารถโทรได้เพราะไพ่มันบอกว่าให้เราติดต่อสื่อสารได้นะคะแต่อันเนี้ยหมอไม่ได้บังคับให้คุณโทรไปนะ ขึ้นอยู่กับคุณพิจารณาว่าในอดีตคนคนนี้กระทำอะไรบางอย่างกับคุณคนนี้ยังเป็นความสุขไหมถ้าคุณจะโทรหาเขาหรือไปหาเขาหรือให้เขามาหาคุณคุณต้องพิจารณาสิ่งนี้เพราะ The World คือเราต้องอยากเอ่อเราต้องบอกตัวเองว่าความสุขที่เราได้คุยกับเขาใช่หรือเปล่าเราจะไม่เหงาหรือเรามีการเดินทางไปมาหาสู่มันดีกว่าที่เราอยู่คนเดียวนะเป็นสิ่งนั้นหรือเปล่านะคะอันนี้คือต่อเป็นคำตอบของคุณเองนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะมังกร ทีนี้เรามาดูพลังงานคนของคุณ พลังงานคนของคุณก็คือถ้าคุณจะถามว่าเขาคือใครคนของคุณหมายถึงอาจจะเป็นใครก็ได้นะคะในความรู้สึกนึกคิดในใจของคุณที่มันยังอยู่ในหัวคุณเวลาที่คุณมาชมคลิปหมอแจนทุกครั้งคนนี้คุณนึกถึงอยู่ตลอดนะคะส่วนใหญ่เราก็จะมีคนนี้คนเดียวแหละที่เรารู้สึกเออนึกถึงหรือเรารักหรือเราชอบอยู่ในใจเรา หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้ที่เราพูดคุยติดต่อสื่อสารก็ขึ้นอยู่กับพลังงานว่าเออมันจะตรงกับคุณในแบบส่วนตัวไหมเรามาดูนะคะเพื่อนๆพลังงานคนของคุณที่เชื่อมโยงกับมังกรนะคะพลังงานเขานะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับผู้ที่เกิดเดือนพฤษภาคมราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ The Hierophant นะคะ Tower Seven of Swords นะคะ อัศวินถือดาเอ่ออัศวินไม้นะคะแล้วก็ ไพ่สเต็ง คุณอาจไปเจอคนเกิดเดือนสิงหาลัคนาราศีสิงห์ได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์สิงห์ก็ได้นะคะคนนี้นะอยู่ในพลังงานของ คนที่มีอีโก้นะคะเพื่อนเป็นคนเก่งถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเก่งถ้าเป็นผู้ชายก็คือ นะคะ คนนี้เขามีความหวาดระแวง มีความไม่ไว้ใจ นะในพลังงานของเขานะหลบเลี่ยงหลีกความสัมพันธ์ แล้วก็คนนี้รู้สึกเหมือนปล่อยวาง ยอมรับเข้าใจหรือได้เรียนรู้นะคะหรือปล่อยวางเรื่องความรักความสัมพันธ์และยอมรับความเปลี่ยนแปลง ยอมรับความเปลี่ยนแปลงเช่นนะคะเอ่ออาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไม่ได้เพราะเขาไม่ไว้ใจ เขาปล่อยวางเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ยึดติดกับความรักความสัมพันธ์แล้วหรือเหตุการณ์ที่มันจบไปแล้วความเปลี่ยนแปลงในใจเขาเกิดขึ้นนะคะทีนี้บางคนอ่ะมันอาจจะหมายถึงว่าความในใจเขาเนี่ยนะความรู้สึกนะเปลี่ยนแปลงไปจากการไม่ไว้วางใจและก็การรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ไม่คู่ควรที่จะได้รับความรักหรือไม่เหมาะสมที่จะได้รับความรักเขาก็เลยรู้สึกเหมือนปล่อยวางปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพังทลายเงียบหรือหายไปหรือไม่สนใจจะติดต่อสื่อสารหรือ action อะไรสิ่งนี้นะคะแต่ทีนี้ในความเป็นจริงนะปัจจุบันเนี้ยคนของคุณนะคะ อยากจะ action ก็คือการเดินทางมาหาคุณนะคะการติดต่อสื่อสารนะคะหรือนะกำลังคิดถึงนะคิดถึงแต่ถามว่าเขาอะนะคะ สมมุติว่าอะสมมุติถ้าคุณสมมติหมอยกตัวอย่างว่าถ้าคุณโทรหาเขาถ้าเขาปกติเป็นคนที่เดินทางมานะคะคนนี้อยากเดินทางมาไหมใช่แต่เขาจะเป็นคนกำหนดเองคนนี้คุณจะไม่สามารถไปควบคุมว่า โอเคเธอราศีสิงห์ราศีพฤษภอันนี้หมอยกตัวอย่างนะว่าเป็นคนของคุณว่าเธอมาหาฉันหน่อยสมมติคุณกำลังบอกเขาสิ่งนี้ วันที่เท่านั้นเท่านี้นะฉันว่างเธอมาหานะสิ่งนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดคุณโทรหาแล้วก็คุยบอกว่าเออถ้าเกิดว่างก็มาเที่ยวได้เขาจะกำหนดวันเองว่าเขาจะมาวันไหนนะคะ อะไรสิ่งนี้หรือว่าถ้ายังไม่รับสายเขาก็อาจจะเป็นคนกำหนดเองว่าจะคุยกับคุณตอนไหนเวลาไหนหรือเขาอยากจะโทรกลับหาคุณเขาจะเป็นคนตัดสินใจเองโดยที่คุณไม่สามารถควบคุมความสัมพันธ์นี้ได้หรือสั่งหรือควบคุม control หรือบงการคุณทำสิ่งนั้นไม่ได้นะคะเพราะคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ ยิ่งถ้าเป็นผู้ชายที่มาฟังคลิปนี้ถ้าคุณเจอผู้หญิงแบบนี้ผู้หญิงแบบนี้คือเขาอยากจะทำอะไรเขาจะบอกหรือเขาอยากจะมาหาหรือเขาอยากจะคุยเขาจะทำเองนะคะคุณไม่สามารถกำหนดชีวิตเขาได้เลยนะคะเขาจะจัดการเองทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้าคุณเจอคน energy แบบนี้นะคนของคุณเอาง่ายๆแหละมังกรสถานการณ์นี้นะ ถ้าเราอยากโทรคุยได้นะคะก็อาจจะคุยอาจจะมี passion หรืออาจจะรู้สึกนึกถึงคิดถึงและคุณก็จะรู้สึกเหมือนเออได้คุยกับเขาแล้วคุณมีความสุขเพราะพลังงานไพ่สถานการณ์ปัจจุบันคุณขึ้น The World แปลว่าการติดต่อสื่อสารทำให้ทำให้คุณรู้สึกไม่เหงาและรู้สึกเหมือนว่าได้ได้รับความอบอุ่นคนนี้ say yes กลับมาหรือยังมี passion ต่อเราว่า อาจจะบอกว่าเออเดี๋ยวถ้าฉันว่างฉันจะไปหาหรือก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมการมี passion ที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถวนโคจรแล้วก็กลับมาเจอกันอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะพลังงาน Strength ถ้ามันเป็น อิทธิพลที่แฝงเร้นเนี่ยนะมันบอกว่าคุณและเขามีโอกาสได้กลับมาเจอหน้าหรือเป็นแบบในอดีตอะถ้ามีการเดินทางมาเจอกันสักพักสักระยะหนึ่งเขาก็อยากจะวนโคจรอะกลับมาเจอหรือมาใกล้ชิดคุณอะไรสิ่งนั้นที่เคยเป็นในอดีตนะคะการหวนวนกลับมาคุยกันหรือการกลับมาเจอกันเขายังรู้สึกว่าโอเคยังยังรู้สึก happy อะนะคะ ถ้าเกิดมันมีการคุยนะคะ นะคะคุณอาจจะต้องพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เขารู้สึกเหมือนว่าไม่มีความหวาดระแวงหรือไว้วางใจเพราะพลังงาน Tower มันเกิดตรงที่เอ่อไม่ได้อยากอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆหรือ เอ่อตัดความรักออกแล้วหรือไม่ไว้วางใจเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงก็คือมันจบสิ้นไปคุณอาจจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างและความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะกลับมาแล้วก็ดีกว่าเดิม เหมือนการเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นแต่ทีนี้ มันเป็นการสื่อสารที่ต้องพูดต้องบอกเพราะเมื่อกี้พลังงานคุณมันขึ้นสี่ดาบคือการไม่พูดความรู้สึกหรือปากหนักแสดงว่ามันอยู่ที่มังกรนะคะอันนี้สิ่งที่หมอจับจากไพ่นะ บางคนคุณอาจจะบอกว่าเอ้ยหมอแจนไม่จริงเลยหนูเป็นคนทักหามันความรู้สึกที่เราอยากจะพูดที่เราไม่พอใจเราไม่กล้าจะพูดหรือเปล่านะคะหรือว่าความรู้สึกว่าอันเนี้ยฉันไม่โอเคเราแกล้งไม่พูดหรือทำเหมือนว่าโอเคหรือเปล่านะบางทีไม่ใช่ว่าเราทำสิ่งที่ดีหรือทำ ตามอารมณ์หรือตอบสนองความต้องการให้คนนั้นมีความสุขอ่ะฉันจะอดทนไว้มันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งนั้นเราคบกับใครเรามีสิทธิ์ที่จะบอกว่าโกรธโมโหไม่พอใจ หาโอกาสที่จะพูดนะความในใจของเราเพื่อให้คนนั้นเข้าใจเราและเราก็พูดออกไปเพื่อให้เขาเห็นในมุมมองบางอย่างว่าสิ่งเนี้ยเราไม่ชอบอันนี้เราไม่โอเคอันนี้เราโกรธเราไม่ยอมรับเราต้องกล้าแสดงความเป็นตัวตนของเราแต่ถ้าเราอดทนจนมากเกินไปแล้วไม่มีการพูดการติดต่อสื่อสารไม่มีใครมานั่งเดาใจนะคะหรือมองตาแบบอ๋อฉันรู้แกคิดอะไรอยู่อย่างนั้นก็ต้องหาแฟนที่เป็นหมอดูที่มันมีเซนส์และจะรู้สึกเข้าใจว่ามันคิดอะไรอยู่นะคะ นะ ทีนี้เรามาดูไพ่ข้อความนะมังกร คนนั้นจะบอกอะไรคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะมังกร ดูซิไพ่มันจะเล่าสถานการณ์ข้อความนะอ่ะไพ่ออกมา ฉันเกลียดที่เห็นคุณไปอ่อยกับคนอื่นนะคะ อันนี้แสดงว่าถ้าแอบดูนะคะ ก็อาจจะมีความหึงหวงนะคะส่องโซเชียลออนไลน์เห็นคนคอมเมนต์คุณ หรือเห็นคุณนะคะมีใครมาคอมเมนต์ในอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้คนนี้ใครก็อาจจะอยากรู้ก็เลยหึงหวงก็ได้เช่นกัน ฉันสงสัยฉันดูเป็นอย่างไรในสายตาคุณ นะคะ คุณอาจจะบอกว่าฉันไม่ไว้ใจแก แกเป็นคนไม่ดีหรือเปล่านะคะ เชื่อใจไม่ได้ คุณคือคนแรกเลยนะที่ฉันคิดถึงจริงๆนะ คนนี้กำลังยังคิดถึงคุณอยู่ ฉันขอโทษนะที่วันนั้นฉันพูดไม่ดีกับคุณ แสดงว่าการติดต่อสื่อสารมีการพูดไม่ดีหรือไม่เข้าใจกัน ใบสุดท้ายนะคะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นฉันร้องไห้มากแค่ไหนนะคะ แสดงว่าคนนี้ กำลังรู้สึกเหมือนว่าไม่มีความสุข นะคะ ฉันรู้สึกเศร้านะ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร อันนี้คือข้อความที่ใต้สำรับเปิดออกมาก็คือมันเป็นความรู้สึกภายในใจของคนคนนั้น ก็มันก็สอดคล้องกับพลังงานไพ่ <coughs> Hermit นะคะ คือความเศร้า ความเหงา ความวัยที่ล่วงเลยไป วันเวลาที่ห่างหายจากกันไปยาวนานโดยที่ไม่ได้คุย และจิตวิญญาณมันเงียบเหงานะ ก็เลยรู้สึกเศร้าใจ ไม่มี ไม่มีมังกร ไม่ได้คุยกับมังกร ไม่ได้ไปมาหาสู่อะไรสิ่งเนี้ย อันนี้พลังงานนี้มันอาจจะสะท้อนถึง เอ่อจิตวิญญาณของคุณด้วยก็ได้เช่นกัน ให้คุณพิจารณาจากข้อความแล้วว่ามันสะท้อน อะไรที่มันสะท้อนถึงคุณ การที่เราจะคุยกับใครติดต่อสื่อสารหรือไปมาหาสู่ ถ้ามันทำให้เรารู้สึก ปัจจุบันเนี้ยเรามีความสุขเราโอเค บางทีมันไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงว่า ปีหน้าเดือนเอ่อปีหน้าสองปีสามปีฉันกับเขาจะได้แต่งงานไหมหรืออะไรสิ่งนั้นนะบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องคิดมากหรือคิดไกลขนาดนั้น เอาแค่ปัจจุบันว่าเออพอเราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุข เราก็รู้สึกเหมือนว่าเราก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก หรือเราได้คุยแล้วเรารู้สึกสบายใจมีความสุข เหมือน เหมือนเราเก็บสิ่งเล็กๆที่เรา ได้อะไรจากในการที่เรารู้จักใครสักคน และบางทีถ้ามันไม่ได้เป็นไปอย่างเราคาดหวัง เช่น เราคาดหวังการแต่งงานบ้าง เราคาดหวังการพัฒนาความสัมพันธ์ เราอย่าเพิ่งคิดสิ่งนั้นที่มันอาจจะมีตัวแปรอะไรหลายอย่างนะที่มันเป็นปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้ราบรื่นหรือราบเรียบแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้มังกรนะคะ สถานการณ์รักคุณและเขาน่าจะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สมาชิกช่อง หกสิบห้า บาท หรือ สองร้อย บาท จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครดูดวงส่วนตัว <coughs> โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็จะรีบให้คิวนะคะ สรุปสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณภายใน สาม เดือนนะคะ คือหมายถึงว่า สาม เดือนนี้มันเป็นอะไรเหตุการณ์ของคุณอย่างนี้นะคะ เวลาไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมันเป็นยังไงนะคะ เราก็จะสรุปสรุปยาวทีเดียวเลย ไม่ต้องส่งคำถามนะคะ โอนยอด สองร้อยเก้าสิบเก้า แอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็ส่งวันเดือนปีเกิด อายุโสดไม่ชายชายหญิงหญิง หรือชายหญิงนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณบอกด้วย และหลังจากนั้นเราจะสรุปให้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่จำกัดระยะเวลาที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์อย่างนี้จริงหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ